ดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาชมพี่น้องมาชมธนภัทรฟาร์มนะครับผม กับพี่ปุ่ยนะครับเพิ่นจะ มีควายงามให้เฮารับชมกับจักโตจักโคมนะครับผม เดี๋ยวเขามาสอบถามพี่ปุ่ยกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ปุ่ยครับผม
ครับ
ก็อยู่บ้านหนองบุญง้อนี่แหละ ตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับเขานี่แหละ
ครับผม
ที่ตั้งของฟาร์มก็ได้
ครับ
เห็นเพิ่นเขามาเยี่ยม ชม ควายอยู่ในฟาร์มนี่แหละ
ครับ
กับว่ามีหลายตัวมีสี่ตัวนี่แหละ
ครับผมครับ
เดี๋ยวจังค่อยเบิ่งกันว่ามันเป็น จังไดเนาะ
ครับมาชมเลยครับ แม่พันธุ์ควายเผือกนี่เพิ่นชื่อว่าจังไดครับพี่ปุ่ย
ใหญ่ตาขี้ครับ
ใหญ่ตาขี้เนาะ
ใหญ่ตาขี้
เราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับผมแม่พันธุ์
เพิ่นเป็นลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้าอ๋อ
พ่อนี่เป็น พ่อแก้วฟ้า
ครับ
แม่กับแม่สายทั้งอัน เราปูรี่ทั้งนครสวรรค์นะครับ
อ๋อครับ
ใหญ่ตาขี้
ครับ
ได้มาจะโดนแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นได้ลูกสองตัว
ครับ
ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สอง
ครับเป็นลูกเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับ
ลูกตัวนี้เป็นลูกสายกล้วยน้องบัว
อ๋อลูก
กล้วยน้องบัวครับ
ปลากล้วยน้องบัวเนาะ ครับผมครับ
ไม่ตื่นไม่ตื่นลูก
ครับ
ไม่ตื่นไม่ตื่น
ปลากล้วยน้องบัวเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ
อ๋อครับ
ตัวผู้อายุได้4 เดือน
ตัวผู้ ครับ
4 เดือน
อ๋อครับผม
4 เดือน
แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับแม่
ที่บอก150อยู่บ่
150เนาะครับ
ครับ150อยู่เด้
ลำตัวงามเนาะครับเนาะ
ครับ
ลำตัวสวยนะครับผม แม่
เงาเงาไงครับ
ครับยาวงามนะครับ ชมควายเผือกงามๆกันเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาถ่ายควายเผือกอยู่ฟาร์มธนภัทรฟาร์มเนาะครับผม ให้พี่น้องเฮารับชม ในฟาร์มเฮาเนาะครับ ควายเผือกมันงามส่ำใดเนาะครับพี่น้องก็รับชมรับเบิ่งเอาเนาะครับผมอยู่เพิ่นได้ลูก
ลูก
สองตัวแล้วบ่ครับ
อันนี้ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ
จะสีบ่4 ปีบ่ประมาณ
ครับ ลูกแรกเพิ่นอยู่นำอยู่บ่ครับ
ลูกแรกขายไปแล้วครับ
อ๋อลูกแรกเนาะขายไป
ลูกแรกเป็นได้สีดำลูกแรก
อ๋อครับ
เป็นตัวผู้กัน
อ๋อ
ขายไปตอนอายุได้10 เดือน
ครับ
เป็นลูกท้องเอก
อ๋อครับ
ตัวแรก
ครับ
ให้ลูกถือว่าให้ลูกดีนะ
ครับ
ครับถือว่าให้ลูกดี
อืม อยู่นำเฮาจักปีแล้วครับนี่ แม่ควายเผือกนี่
เผือกที่บ่2 ปีแล้วบ่
อ๋อครับ
2 ปี ตั้งแต่เริ่มต้นเลี้ยงควายใหม่ไหม
ครับผม
ครับ ปี63ปี62 2 63 64ประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ
2 ปี
โอ้
มือใหม่คือกันล่ะเลี้ยงควายกันนะ
ครับมือใหม่เนาะ
เพราะว่า ปกติแต่ก่อนเลี้ยงงัวนะ
ครับ
เลี้ยงงัวงัวบราห์มันแหละ บัดนี้เลยมาเปลี่ยนเลี้ยงควายก็เลยมักควายเลยบัดนี้
ครับผม
ควายเลี้ยงง่ายกว่า
ครับ
เลี้ยงง่ายกว่างัว
ครับ การเลี้ยงเฮาเลี้ยงให้หญ้ามันบ่ครับนี่
ครับเน้นหญ้าครับ
อ๋อ
เน้นหญ้า เน้นหญ้าคันหญ้าบ่มีก็ฟางแต่ว่าเฮาก็มีแปลงหญ้าอยู่
ครับ
แปลงหญ้าก็ปลูกไว้ ประมาณ4 ไร่ล่ะ
ครับอืม
ปลูกไว้4 ไร่ก็มีหญ้าแพงโกลา แล้วก็หญ้าขนปนกันหญ้าแพงโกลาก็ไปขอพันธุ์มาจากกันศูนย์กุดจับเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับ
ขอเพิ่นมาปลูก ครับ ก็ปลูกได้ปีกว่าปีกว่านี่ล่ะ
ครับ
ก็เริ่ม เป็นหญ้าใช้งานได้แล้วล่ะ
ครับผม
มันก็อยู่กับน้ำเฮานำ
ครับ
คันน้ำดีหญ้ามันก็งาม
ครับ
ครับ เน้นหญ้ากินหญ้าแต่ว่าอาหารคนนี่ก็มีอยู่บางที่เวลาหญ้ามันหน่อยหรือฟางมันหน่อยสิเฮาก็เสริมนะ
ครับ
มันก็บ่กินบ่ได้มันก็ต้องมีแน่นะ
ครับผม
คำว่าอาหาร คนอาหารเสริมมันต้องมีแน่แหละ ต้องมีแน่
ครับ
ครับผม ต้องมีแน่ส่วนมากเขาก็เน้นหญ้าล่ะ เพราะว่ามันลดต้นทุนบ่ล่ะคันมีหญ้ามีฟางลดต้นทุนไป
ครับ ครับ
คันที่เลี้ยงแต่นั้นหลายมันก็ เป็นต้นทุนเพิ่มเนาะ
ครับ
ครับแต่ว่าถามว่ามันมีบ่อาหารคนนะมีครับ
ครับ
บอกไว้ก่อนนะมี มันก็ต้องมีแน่
ครับ
ครับ
เฮาให้มันกินจักเทื่อครับอัน จักเวลาครับผม
หญ้านี่อยู่นี่ผม ก็มีสองเวลาครับ
อืมครับ
สองเวลาก็ให้ ลูกน้องเพิ่นนี่แหละก็มีคนเลี้ยงอยู่ ผมก็ วางโปรแกรมให้ คนงานให้ลูกน้องเพิ่น เลี้ยงก็คือเช้าแลงสินะ
ครับ
หญ้าก็กินเช้าแลงยามมื้อเช้าก็ คันมีเวลาก็ได้ปล่อย แต่ปล่อยอยู่ปล่อยลงน้ำอาบน้ำสานี่ล่ะ
ครับ
แต่ยามมื้อแลงเขาก็ปล่อยคือกันปล่อยช่วงเช้าแลงก็บ่เช้าปานใดดอกก็สายแหละ
ครับ
ช่วงสายแหละมันแล้วแต่เวลาเฮานะ
ครับผม
คือ พวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเวลา การปล่อยการเลี้ยงอยู่กับเวลาเฮา
ครับ
ที่เฮาจะจัดสรรหรอกอยู่กับเฮาคือเฮาเอาความสะดวก
ครับ
ความสะดวกซุมื้อนี่มันปรับใส่ได้หมด
ครับ
ว่าแต่เฮามี มีวัสดุอาหารการกินให้มันเขาปรับได้หมด
ครับ
ประมาณนั้น แล้วก็ เมื่อ แรงก็ปล่อยลงน้ำน้ำมากินหญ้าเขาคอกกินหญ้ากินหยังธรรมดาเนี่ย
ครับ
คือกัน ยาม นั่นเขาก็ปล่อยลงแปลงหญ้าปล่อยแพะเล่มกันผู้มีที่ว่ามันหมองแปลงแพะเล่มก็ดีคือกันครับ
ครับ
ครับ อันนี้ก็อาศัย ปล่อยแทะเล็มน้ำบาง มือ แต่ว่าส่วนมากเน้นกันหญ้าตัดนี่แหละครับให้กิน
ครับ
หญ้าตัดฟางที่ละ
อืม
ประมาณนี้บ่ยากบ่ยากครับเลี้ยงควายนี่ผมว่าบ่ยาก
ครับ มันบ่ยากเนาะครับเนาะ
เลี้ยงงัวนี่ยังยากกว่านะ
ครับ
ผมนี่เลี้ยงงัวมาแต่พัดใดเลย
อาครับ
<laughs> อยู่เขตนี่เลี้ยงงัวมาแต่พัดมีหอดงัวพอพันธุ์รีดน้ำเชื้อพุ่นล่ะ
ได้ ครับ
ก็เลยมาเลี้ยงควายก็เลยมักควายเลย
ครับ เราได้ฉีดยาฉีดหยังให้มันบ่ครับควาย
ฉีดเฮือนครับยาบำรุงเขาต้องฉีดตัว
อ๋อครับยาบำรุงเนาะ
ยาบำรุง
เราฉีดให้มันจักเทื่อครับเนี่ย
ก็ยาไทยยาเกี่ยวกับ ยาพวกสัตว์เนาะ
ครับ
หนึ่งมันก็ต้องมียาถ่ายพยาธิแหละ
ครับ
ยาถ่ายพยาธิก็ต้องฉีดควายน้อยก็ต้องมียาถ่ายพยาธิแบบกอกนะ
ครับผม
การรักษาสุขภาพคือลูกเขานี่แหละครับ
อืม
ลูกเขานี่แหละก็มีวัคซีนคือกันวัคซีนก็มีวัคซีนอย่างแน่ล่ะ
ครับ
ควายงัวควายก็มีปากเท้าเปื่อยมีข้อบวมนะ
ครับผม
เขาก็เฮ็ด ตามระยะหรือว่าปีละเทื่อเขาก็ต้องเฮ็ดก็คือลูกเขา ลูกคนบ่ล่ะเขาก็ต้องเฮ็ดวัคซีนตามระยะยาบำรุงเขาก็ มีฉีดครับ
ครับ
กันบ่มีฉีดก็มีแคลเซียมผสมให้กินจังซี่นะ
ครับผม
ครับยาบำรุงนี่ก็ เขาก็ฉีดเป็นระยะ3 เดือน
ครับ
เทื่อหรือว่า6 เดือนเทื่อนึงแต่ว่าซุ่ม
อืม
แม่พันธุ์อุ้มท้องเนี่ยว่าแม่เผือกเนี่ยเพิ่นอุ้มท้องแล้วเด้
ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็ท้องได้ประมาณเกือบ60
อ๋อ
มื้อละ
อ๋อครับ
ครับเพิ่นก็ท้องครับไม่นะ
พอ กับไม้
ครับเจ้าไม้ผสมแล้ว
อืม ครับ
ท้องแล้วแต่ว่า ควายท้องนี่ผมจะ คือก่อนผสมนี่ผมจะ ฉีดยา ถ่ายพยาธิ
ครับ
เฮ็ดวัคซีนเฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อย
ครับ
ก่อนแล้วเขาค่อยมาผสม
อืม
พอผสมติดแล้วเขาก็ ติดแล้วรู้ว่าผ่านแล้วเขาจะมาฉีดยาบำรุงยาบำรุงนี่ผมจะฉีด ควายท้องผมจะฉีดเดือนละเทื่อครับ
อ๋อครับ
เดือนละเทื่อ
ครับ
ส่วนมากพวกยาบำรุงนี่ก็มีคาโตซานล่ะ
ครับ
ครับยาบำรุงทั่วไปคาโตซาน
อืมครับ
อย่างดีบำรุง
ครับ
ทุกอย่างนะบำรุงลูกในท้องหรือหยังพร้อม
ครับ
แล้วก็มี แร่ธาตุตัวหนึ่งแร่ธาตุผงนะ
ครับครับ ครับแม่ลูกเพิ่น
เขาก็มีแร่ธาตุผงให้ ผสมให้กินนะ
ครับผม
ว่า
ครับ
เพราะว่ามันจะ ติไปบำรุง ลูกในท้อง บำรุงแม่ บำรุงน้ำนมพร้อม
ครับ
แล้วก็ เวลาคลอดมา มันก็จะ เฮ็ดให้รกออกง่ายนะ
ครับผม
รกมันออกง่าย รกออกง่ายแล้วก็ บ่ยากแล้วความสมบูรณ์ของระบบสืบพันธุ์มันก็สิดี
ครับ
คันเฮาบำรุงมันตั้งแต่ ท้องอยู่เนี่ย
ครับ
เวลาเฮาก็ไปผสม ตัวใหม่เวลาเฮาผสมลูกมัน ใหญ่แล้วเฮาผสมนี่มันก็ผสมง่ายผมว่า
ครับ
ตาม ที่ ประสบการณ์มาได้เนี่ย
ครับผม
ครับเพราะว่าตัวนี้ก็ ลูกมันได้3 เดือนเนาะ
ครับ
3 เดือนเราผสม ผมว่าควาย ที่เฮาดูแลดีๆนี่ผมว่าการผสม ต่อเนื่องเนี่ย ผมว่าลูกต้องผสมลูกช่วงระยะลูกได้2 เดือนกว่า
ครับ
แต่ว่าอย่าให้เกิน5 เดือน
ครับ
ผมว่าช่วงนี้จะเป็น ระบบ สืบพันธุ์มันยังสมบูรณ์อยู่
ครับ
มันสิผสมได้ง่ายติดง่ายผมว่า
ครับ
ตามที่มีประสบการณ์เฮ็ดมานะ
ครับ
คันเฮาที่ไปผสมตอนลูกมันลูกมันเต้านมหรือมันใหญ่แล้วมันสิมีปัญหา เรื่องระบบสืบพันธุ์มันสิผสมติดยาก
ครับ
เพราะว่าซุมื้อนี่ถึงมันลูกน้อยเฮาผสมกับบ่มีหยังมันก็เฮาก็ บำรุงแม่มันน้ำนมก็ หลายคือเก่าครับ
ครับ
น้ำนมหลายคือเก่าลูกใหญ่คือเก่า
ครับ
คันเฮาที่ไปคิดว่าโอ้ยลูกมันกินนมอยู่ไปผสมอย่าเฝ้าผสมมันจังซี่นะมันก็คือเฮาต้องเปลี่ยนเฮาต้องเปลี่ยนใหม่
ครับ
ผมว่ามันก็สิดีกว่า ตามที่ เฮ็ดมานะ
ครับ
ตามที่เฮ็ดมามันน่าจะโอเคอยู่ครับ
ครับ
ผมว่า
ครับ ควายเผือกตัวนี้คือสิประจำคอกอยู่เลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
คือสิบ่ได้ปล่อย
แล้วก็
<laughs>
เรื่อง ประจำมันก็สิประจำนั่นแหละเพราะว่ามันเป็น
ครับ
ควายที่ต้นหลักตั้งแต่เริ่มเลี้ยงแล้วนะ
ครับ
แต่ก็มีคนมาให้ราคาหลายดอก
อืมครับ
แต่ก็ยังบ่ได้ จังไดเพราะเขาผลิตลูกมันดีกว่าครับ
เพราะว่าบ่อยากปล่อยออกไปเนาะ
บ่ครับ
เพราะว่ายังคิดฮอดมันอยู่
ครับยังคือหอยอยู่ปล่อยบ่ได้คันปล่อยไปก็คือหมดหายากครับ
เคยเป็นแม่ ครับแม่รักแม่เข้าหายากเนาะครับเนาะ
ครับเพราะว่าควายที่มีสายเลือด ที่เต็มที่แน่นมันสิหายากอยู่ครับตัวใหญ่
ครับ ครับมันสูงดีเนาะครับตัวใหญ่ตัวงามนะครับ
ตัวใหญ่ตัวยาวงามอยู่
ก็หายากเนาะครับเนาะ
ครับหายาก
ครับเดี๋ยวเราไปชมตัว
ครับเอาสิพาไปเบิ่ง
ที่สองกันเลยครับ
ตัวต่อไปครับ
ครับตัวต่อไปครับผม พื้นที่เฮาเลี้ยงควายนี่ จักไร่ครับพี่ปุ่ย
คันว่าพื้นที่ที่ในวันที่ผมอ้อมเฮ็ดอยู่นี่แล้วมันประมาณ 10รวมทั้งแปลงหญ้ามันก็มี10ประมาณ12 13ไร่แหละ
ครับ
13 ไร่
อืม ครับ
13ไร่ผมก็มาแยกออกเป็น แปลงหญ้าอยู่ประมาณ4ไร่อ่ะ
ครับ
4ไร่ก็คือเฮ็ดมีบ้าน <laughs> มีสาป่ามีหยังนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ครอบครัวก็บ่ จักไร่อยู่นี่
ครับ
มันก็แล้วแต่พื้นที่เฮาปรับเอาดอกหม้องเฮาอยู่
ครับเนาะ
ครับ
อยู่กับพื้นที่ของเฮาสิปรับเอาเนาะ
ครับเดี๋ยวไปห้องสีนั่นข้างหลังก็เป็นสากล้วยอาบน้ำนะบาง
ครับผม ครับ ครับ ครับไปชมตัวที่สองกันเลยครับผม
ครับ ตัวนี้ก็เป็น คิดว่าก็ที่เป็นแม่บอกน้ำอยู่หรอกครับตัวนี้
ครับ
เพราะมันเป็นกล้วย ที่มีสายเลือด อยู่นะ
ครับผม
ครับ จะเป็นเราสายอุทัยล่ะ
อืมครับ
เป็นอุทัยล่ะตัวนี้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ท้อง7 เดือน
กับ
7 เดือนกว่าท้องครับอัน
กับพ่อ
ท้องครับเก่าเจริญครับ
อ๋อครับ
ผสมเก่าเจริญไว้
ผสมหลอดเนาะ
ครับผสมหลอดผสมเก่าเจริญไว้
ครับ เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับผสมมานี่
ได้7 เดือนครึ่งครับ
อ๋อครับ
7 เดือนครึ่ง แต่สูงกับประมาณ เกือบเกือบ145นะมั้งเนี่ย
ครับผม
ประมาณนี้แหละ
ครับ
145 นี่แหละประมาณนี้แหละ
ครับ ครับเป็นแม่ท้องแรกเนาะ
เป็นแม่ท้องแรกครับ
ท้องแรกเป็นแม่สาว
ครับเป็นแม่ท้องแรก
อ๋อเป็น
แต่ตัวเขาเนี่ยเป็นลูก เป็นลูกที่ผมสืบเบื้องที่ว่าออกมาเนี่ยเป็นลูกของ ทองคำอ่ะนะ
อืมครับ
พอซื้อเสียทองคำที่อยู่
ครับ
อุทัย
ครับ
แต่แกก็เป็นหลานแสนอุทัยนะ
ครับ
ที่เป็นหลานแสนอุทัย
ครับผม
มาผสมก็ถือว่ามัน สายเลือดมาดีอยู่ไทยอุทัยนะก็เลยว่าสิ
ครับ ครับ
เก็บไว้ล่องเบิงล่อเบิงลูกกันครับ
ครับ ครับ พ่วงหางเพิ่นครับ แข้งขาดีเนาะครับผมแข้งขาลำตัวงาม
ดีดีอยู่ครับ แข้งขาดีอยู่ ความลำตัวอัตลักษณ์
สวยครับแม่เนี่ย อัตลักษณ์เพิ่นมาเต็มเนาะ
ดีที่ครบอยู่
ครับครบครับผม
คิดว่า
ครับ
น่าจะใช้ได้อยู่ดอก
ครับพัฒนาต่อไปอีกเนาะครับเนาะ
รอเบิ่ง ครับรอเบิ่งลูกเบิ่งหยังว่ามันสิเป็นจังได
ครับเบิ่งลูก เพิ่นจะ โตใหญ่ส่ำใดเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ตามสายเลือดมันสิบ่เข้ากันนะ
ครับ ครับ ครับนี่ก็มาชมมาได้เอาความรู้กับพี่ปุ่ยนะครับมื้อนี้ ครับผม ครับมื้อนี้ได้ความรู้กับให้พี่น้องเฮารับชมเป็นแนวทาง ครับผม
ข้อก็ยังที่ละข้อง่ายๆว่าแต่
ครับคอกง่ายๆนะครับผม
เฮารักษาความสะอาดบำรุงดีมันก็
ครับ
สุขภาพดีเห็นบ่เป็นหยังดอกควาย
ครับ ครับมาชมเบิง ครับมาชมเบิง ตัวที่สามกันนะครับเนาะตัวที่สามกันนะครับผม
นี่รอ นี่รอครับ
อันนี้เพิ่นมีซื้ออยู่บ่ครับ
ครับชื่อ ขวัญเงินครับวันนี้ก่อนลูกวันนี้ก่อน
ขวัญเงินนะครับโอ้สวัสดีได้เนาะครับผม ครับครับผม ครับ มื้อนี้สิมาทักทายนะครับ
ครับ ตัวนี้ชื่อไอ้ขวัญเงินครับ
ทัก ไอ้ขวัญเงินเนาะครับผมเห็นแต่
ครับขวัญเงิน
ในงานทุ่งเนาะ
ครับครับตัวที่
มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายอยู่ในฟาร์ม ให้พี่น้อง
โชว์ลากรถแหละครับตัวนี้
ครับ
ขวัญเงินนี่เขา ตอนนี้อายุได้ปีนึงครับ
อ๋อครับปีหนึ่งเนาะ
ปีนึงเขาเป็น คือเขาเป็นลูกอ่ะกระทิงผู้นะ
อ๋อครับอ๋อ
กระทิงผู้กล้วยที่อยู่ หนองหานแต่ว่า เราก่อกระทิ่งคู่กับอยู่พุ่นละอยู่อุทัยพุ่นละ
ครับตัว
แม่สายทั้งอุทัยแม่นี่เป็นซื้อไล่ล่าครับ
อ๋อครับผม
แม่ไล่ล่านี่ของ อยู่อุดรนี่ของพี่วิทยา
ครับ
คำสุภานะแม่มัน
ครับผม ครับอ๋อครับผม สอนได้บอกง่ายเนาะครับเนาะอ๋อ
สอนได้ขี้ได้ครับ
ขี่ได้อีกเนาะหน้าตาสวยเนาะครับงามนะครับ
เครื่อง หน้าตาบ่รู้ว่าแต่ผมคิดผมว่า
ครับผม
มันก็สิลอยอยู่ครับ
ครับ
แข้งขา
แข้งขาใหญ่ดีเนาะ
ห่วย
อัตลักษณ์ดี
เพราะว่าอะไรกระดูกกระเดี่ยวดีอยู่
ครับโครงสร้างดีเนาะครับเนาะ
โครงสร้างดี ครับ
เขาจะไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกแมันบ่
ครับ
ครับโอ้ครับผม ครับเบิ่งเพิ่นสวัสดีครับสอนได้เนาะครับเนาะ
ครับ
สอนได้ อ๋อพี่ปุ่ยมีแนวทางการให้สวัสดีเนาะ
ครับ
ครับ บ่ได้เปิดสอนแมันบ่ครับพี่ปุ่ย
บ่ครับมันเฮ็ดแต่ใส่แต่ของเจ้าของอะนะ
ครับ
ของเจ้าของแน่พัก
เฮ็ด
หมู่พวกแน่เอามาให้เฮ็ดให้จังซี่นะบ่ได้เฮ็ด
ครับ
หยังหลายคืออันนั้นดอกเฮาก็ ด้วย ว่า เฮามักทางนี้นะ
ครับ
เฮามักทางนี้ก็เลยหาวิธี เฮ็ดให้มันนั่นแน่นะ
ครับเฮ็ดให้มัน
พอได้แน่แล้วก็เฮาก็มี รถลากอยู่แล้วนะ
ครับผม
ลากรถเด็กน้อยนั่งเฮานั่ง
ครับ
จังซี่ ลากรถเล่น
ครับความ
ย่ำลูกย่ำหลานมาเขาก็มัก
ครับอ๋อ
คันเฮาฝึกแล้วมันก็
อ๋อผมเห็น
ควายนี่ต่างกันอยู่ได้คันเฮาฝึกแล้วมันสิเชื่องเด้
ครับแม่นครับ
เด็กน้อยจับได้บายได้เด้
ครับผมเห็นแต่ในงานทุ่งเนาะ
ครับ
ครับมีรถใช้รถลากเนาะ
ครับใช้ร
มื้อนี้ ก็มาชมอยู่ในฟาร์มเนาะครับ อ่า
ถลาก
ครับ
ก็มีอีกที่ได้ไปโชว์อีกอยู่ครับ
โชว์อีกเนาะครับเนาะ
ครับโชว์อีกอยู่ วันที่5ที่6วันที่9 10 11ครับ
ครับ
ที่ได้เข้าไป
อืม
ซอยงานเพิ่นอยู่นะ
ครับผม
ครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับผมนี่
ตอนนี้ที่บอด135แล้วบ่
อ๋อครับเบิ่งลำตัวเพิ่น
133ถึง135นี่ล่ะ
ครับ ครับเบิ่งรอบตัวเพิ่นเนาะครับเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ ครับ
ครับเบิ่งท้ายรอบตัวให้พี่น้องเฮารับชม ควายเชื่องนะครับเชื่องสวัสดีได้เนาะครับผม ครับ
มันก็
งาม
อยู่ซ้ำนี่มาซ้ำนี่เลยก็โอเคแหละ
ครับผม ครับนะครับสวยนะครับลำตัวเพิ่น
นี่ลูก
งามครับนะครับ
นี่ครับ
หูครับนะครับสูง ครับสูงลำตัวงามสวยนะครับ ลำตัวยาวดีนะครับท้าย
ครับยาวๆถ่ายดี
ครับ อนาคตสูงไปหนาเนาะครับเนาะ
ครับสูงคำว่าสูงนี่แน่นอน
สูงไปหนาเนาะครับเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
เบิ่งว่า
พ่อพันธุ์กระดู
ครับ
กดี
ครับเบิ่งว่าเบิ่งต่อไปว่าอีก ปี2 ปีว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะพี่ปุ่ยเนาะ
ครับ ครับ
ครับสำหรับ ควาย พ่อพันธุ์พ่อขวัญเงินนะครับ
ครับ
อนาคตเพิ่นสิ
ขวัญเงิน
ครับเพิ่นสิสูงไปหนานะครับ คอยมาเบิงคอยติดตามกันต่อไปนะครับเนาะ
ครับขวัญเงิน
ครับผมกับขวัญเงินนะครับ พ่อพันธุ์ขวัญเงินนะครับประจำคอของพี่ปุ่ยนะครับ ธนภัทรฟาร์มนะครับผม เมื่อนี้ได้มาเยี่ยมชมก็ขอขอบคุณพี่ปุ่ย ได้ความรู้แล้วก็มาชม ควายอยู่ในคอกประจำคอกนะครับ ครับผม ครับผมนะครับ งามนะครับผมครับ สุดท้ายนี่พี่ปุ่ยฝากกับมือใหม่เฮาการเลี้ยงควายจังใดครับผม
ครับ สำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าหรือ เท่าจิต ปรับ ในการเลี้ยงมันก็เขาก็ต้องศึกษาแหละครับ
ครับ
ศึกษามันก็บ่ยากดอกเขาก็ เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มแหน่เบิ่ง ใน YouTube แหน่ในคลิปแหน่หรือจังใดเขาก็ ปรับ เปลี่ยนเอาตาม เฮามักนั่นล่ะ
ครับ
ใจเฮามักแบบใดเฮาก็ เฮ็ดแบบนั้นคันใจเฮาบ่มักมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
ครับ
ครับ ส่วน เขากับพื้นที่เขามีเท่าไหร่เขาก็ปรับเปลี่ยนเอาครับปรับเปลี่ยนเอาทุกมื้อนี้มันบ่ยากมันบ่มี สาน้ำมันบ่มีหยังเขาก็เฮ็ดเอาก็ได้
ครับ
อาบน้ำ ประปาหยังก็ได้คือกันครับ
ครับ
ครับ เลี้ยงหลายกับเลี้ยงหน่อยมันก็เขาก็ เน้นเอาเน้นสายเลือดเน้นคุณภาพเอาครับ
ครับ
ครับคันเฮา ไปนั่นบ่ได้เขาก็สายพัฒนาก็ได้สายพัฒนาก็มันค่อยปรับเอา หาตัวดีๆมาใส่มันก็ได้คือเก่าครับแต่ว่าก็ใช้เวลา
ครับผม ครับ
ครับ มันอยู่กับเฮามามักกันล่ะ
ครับ
อีหยังก็ขึ้นอยู่กับเฮาแต่เฮาใจเฮามักก็คือมันเฮ็ดได้ประสบผลสำเร็จนะ
ใจมาก ครับผม
ครับคันเฮาใจบ่รักแล้วมันก็ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับแม่นว่าเห็นเขาเฮ็ด อยากได้คือเขามันก็บ่แม่นเฮาต้องเฮ็ดใจ
ครับ ครับ
เฮามักพร้อม
ต้องมีใจรักเนาะ
ใจเฮามักพร้อม
ครับผม
คื
ใจมัก
อมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ สามารถที่จะคลายเครียดเฮาได้เลยนะ
ครับผม
ครับคลายเครียดได้แล้วมันก็สามารถที่จะ เฮ็ด เป็นหมู่เฮา ให้ผลประโยชน์กับเฮาได้จังซี่นะครับ
ครับผม
ครับก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับ ครับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพี่ปุ่ยได้มาทาย
ครับผม
ครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ